สวัสดีจ้าวันนี้แบตตี้จะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ตอนเป็นทหารบ้านนายเนาะว่าอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไง สำหรับหลายๆคนอาจจะคิดว่าการอยู่บ้านนายนั้นมันจะต้องลำบากเหมือนที่แบบข่าวออกกันแต่ที่จริงแล้วนะไม่ใช่เนาะ นายดีๆก็มีเหมือนกันอย่างเช่นแบบนะได้เจอกับนายดี ซึ่งงานที่แบบได้ทำในแต่ละเช้าของทุกๆวันก็จะมีกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจาน ห้องน้ำก็ล้างอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง หญ้าก็ตัดแค่แบบสวนหย่อมนิดๆหน่อยๆไม่ได้ใช้แรงงานอะไรมากมาย ส่วนเรื่องล้างรถขับรถนี้นะนายแบบเขาแบบ ไม่ได้ใช้เนาะเขาแบบไปคาแคร์เองขับรถเอง ประตูรั้วบ้านนี้ก็จะแบบว่า ถ้าวันไหนแบบไหนอยู่หน้าบ้านนะแบบก็จะเปิดให้แต่ว่าวันไหนที่แบบไม่ได้อยู่หน้าบ้านหรือว่าทำงานอยู่นะ ผู้พันหรือว่าคุณนายเวลาจะออกไปข้างนอกนะแกก็จะเปิดเองปิดเองคือแบบว่า อะไรที่แกทำได้แกก็ทำนะแบบไม่ได้จะมาใช้เราตลอดเวลา สำหรับเรื่องการอยู่การกินของแบบเนาะก็คือคุณนายได้สร้างห้องอีกห้องหนึ่งไว้ซึ่งเป็นห้องเก็บของแต่ว่าของมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอก เราก็ใช้ห้องนั้นแหละเป็นห้องนอนของเราซึ่งก็จะมีเตียงนอนมีทีวีมีพัดลมให้เราครบเซตเลยส่วนเรื่องการกินนี้นะ คุณนายนะแกจะไม่ได้ทำกับข้าวให้เรากินหรอก คือคุณนายจะให้ค่าตอบแทนโดยการให้เงินเดือนเดือนละ 3,500 ในทุกๆเดือน ซึ่ง เราก็ได้เงินเดือนทหารต่างหากแล้วก็เงินเดือนจากคุณนายต่างหากก็เลยทำให้เราแบบว่า อยู่สุขสบาย หากวันไหนที่เราต้องการออกไปเที่ยวหรือว่าออกไปกินชาบูเนื้อย่างอะไรประมาณนี้เราก็สามารถบอกคุณนายล่วงหน้าได้หรือว่า วันไหนเรานะ ไม่สามารถบอกแกได้แล้วก็โทรหาแกบอกว่าวันนี้ผมจะกลับดึกนะ โอเคคุณนายก็จะรับทราบว่าเราจะกลับบ้านดึก สุดท้ายนี้แบนอยากขอบคุณผู้พันและคุณนายมากๆเลยที่คอยดูแลและคอย support เรื่องต่างๆหากแบบมีโอกาสแบบจะกลับไปขอบคุณและกลับไปเยี่ยมอีกครั้งนะ หาก คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย